ขายตรงและตลาดแบบตรงแตกต่างกันยังไง ผมเชื่อว่าพี่ๆในวงการหลายคนน่าจะยังสับสนอยู่ วันนี้จะมาสรุปง่ายๆนะครับ ขายตรงคือการขายผ่านตัวแทน หรือผู้จำหน่ายอิสระแบบชั้นเดียวหรือหลายชั้นนะครับจำง่ายๆคือขายตรงคือการขายตรงให้ผู้บริโภคผ่านตัวแทนหรือผู้จำหน่ายอิสระ ต่อมาตลาดแบบตรงคือบริษัททำการตลาดตรงไปสู่ผู้บริโภคจำง่ายๆการตลาดแบบตรง คือการตลาดจากบริษัทนะครับ ถ้ามีคำว่าตลาดนะครับก็คือให้นึกถึงคำว่าบริษัท การตลาด marketing บริษัทจำง่ายๆนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ขายตรงคือขายให้ผู้บริโภคผ่านตัวแทนหรือผู้จำหน่ายอิสระ ส่วนการตลาดแบบตรงคือการทำการตลาดโดยบริษัทตรงสู่ผู้บริโภค นึกภาพไม่ออกก็คือจดหมายนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่วนถ้าเป็น e-commerce จะเป็นกฎหมายอีกตัวในการควบคุม งงไหมงง make sense ไหม ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆ ใช่ไหมครับ เรื่องเอ๊ะทำไมถึงไม่รวบรวมไปถึงในส่วนของ e-commerce แต่ตอนนี้ณกฎหมายขายตรงปัจจุบันเป็นแบบนี้ครับ ยังไงก็เป็นไอเดียนะครับพี่ๆ